มา มายกออกมาหนึ่ง ยก เอา มาดิมาจับมา มาหนึ่ง มาช่วยกันช่วย เลี้ยงค่ะเลี้ยง เอาหนึ่งพอแล้วเหรอ เก็บขนมร้านในเปียง
ขนมร้าน
ขนมร้านผมเห็นอยู่
ไปเตะขนมเขา เขากินอยู่
ข้างๆ เอาอีกไหมหนึ่งนี่ ข้างๆ หน่อย
เอาข้างๆ เอาวางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยว
ข้างๆ เพิ่มมาอีกนิดนึง
ไปไหนแล้ว ที่ต้นหน่อย
เจ้าอยู่ไส
มันได้ดึงปอก
แก้วเหรอแก้วกินน้ำอะ มัน มาเดี๋ยวล้างช่วย เดี๋ยวโทรศัพท์แม่ไปตั้งแป๊บ แม่ ตั้ง
นั่นไงข้างล่าง
โอ้ย
ยัง
ได้งาน
เหลืออะไรคะ แกนิดนึงนี่นิดนึงนิดนึง
ยื่น
ต้นไม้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 
สีอันนี้ไหม
เดี๋ยวนี่น่ะสีขาวล่ะใส่เข้าไป ไม่สีขาวใส่ตรงนี้เข้าไป น้องป้าเธองามแถ่เยง ดูสิ
นั่งให้กูผู้หลับครับ
เลิศเลิศเลิศ เลิศ
ยังไม่หมดยายยังไม่หมด
ยังไม่เหรอคะ
ไม่ใช่หรอก
เออยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดจริง โอ้โหจัดมาก เอาน้องไลฟ์สดเนี่ยวันนี้อยู่
เนาะ ฮัลโหล กฤษณพล ฮัลโหลคุณกฤษณพล ฮัลโหล รังสิตงานกฐิน อ๋อไม่ใช่ค่ะ อันนี้วัด อะไรนะ
หนูบอกซื้อๆแล้วแต่
วัดกลางธรรมนิมิตจ้า งานวัดกลางธรรมนิมิตนี่จ้ะ
สวยเด้ ป้า
อันนี้กำลังจัดดอกไม้งานกฐินอยู่นะคะ
โทษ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  สวยมากอลังการมาก
คุณธนดลสวัสดีนะคะ
ทุกคนสวยมากจริงๆนี่น้อยน้อยไปเอากล้วยไม้มาอีกอันนึง
สวัสดีนะคะดูนะคะนี่ อันนี้คือพระพรหมจ้ะวัดพระของพระพรหมวัด
สีโอรสกับสีขาว
กลางธรรมนิมิตเห็นไหมนี่
เอาไม้ตัวนั้นมันบางก็ตัวนี้อยู่ แม่นต้น
สาธุนะคะทุกคน
สาธุนะคะ
นี่ใครมาใคร
ดูทุงนั่นใครเคย
อันนี้มีตุง
อันนี้วัดกลางธรรมนิมิตนะคะเพื่อนๆกำลังจัดงานกันดึกๆเนี่ย
อันนี้คือตุงนะคะ ตุง นี่กำลังจัดงาน
อันว่าสีสว่างจะมาเยี่ยม30 คนวะสั่น ต้อนรับด้วยพรุ่งนี้พนาบอกหนูเอา เดี๋ยวหนูสิโทรไปบอกเขาพูดหรอก
งานทอดกฐินวัดนาป่า
เตรียมตัวแต่งตัวให้สวย
รังสิตเข้างานตี 4ครับ
วัด
สาธุนะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อัน
<laughs>
ชื่ออะไรนะ
จันเพนค่ะ
โอ้จันเพนโอ้จันเด็กอาจารย์ นี่จันยังนี่ อันนั้นจันเพนนี่จันเนี่ย
อยากฟังแต่คำพระพุทธเจ้าให้ไปที่อยากฟังแต่คำพระพุทธเจ้าให้ไปที่วัด นาป่าพง
อ๋อไปมาแล้วค่ะวัดนาป่า
อ๋อ
เดี๋ยวไปสี่เที่ยว
พง ค่ะเข้าใจอยู่ค่ะ แต่อันนี้เป็นการจัดงานที่แบบว่าการจัดงานของชุมชนนะคะ อันนี้ก็คือแบบ
ไปเอาเย็น
เราจัดงานให้ชุมชน ชุมชนนี้ก็คือถ้าการมีชุมชนมันก็จะเป็นแบบเรามีความสามัคคีกันนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าการจัดแบบนี้มันจะผิดหรือว่าอะไร แต่ว่าเราจัดนี่เพื่อ ชุมชนที่มีความรักสามัคคีกันนะคะ อันนี้มันเป็นประเพณีค่ะ
เอา
งานกฐิน
วัดป่านาพงไปมาแล้วค่ะเข้าใจค่ะ
พอคู่ผู้ใดเอาเอ็นนี้ เอ็นไหมครับพ่อ เสื้อเอ็นพ่อคู่ไหม
เอา อันนี้คือ
ว่างั้นผมเห็นอยู่แล้วนี่
อันนี้คือจระเข้นะคะทุกคน ในจระเข้
อยู่ข้างหน้ายิ่งสวยเปิดแฟลชได้ไหม
นี่เห็นแล้วพ่อคู่นี่
ไม่ได้ มันเปิดได้
มานี่
เดี๋ยว
บ่
เดี๋ยว
นี้เลยสิพ่อเกม
เปิดไฟ
เกมเที่ยงกิน
พักคุก ส่องไฟสายใช่ไหมนะ ไปเชอรี่ไปถ่ายจระเข้
นี่ มาดูจระเข้กัน อันนี้คือจระเข้ของแท้นะนี่ จระเข้ของแท้ เป็นยังไงทุกคน นี่คือจระเข้ของแท้นะเนี่ย เป็นยังไงล่ะ นี่คือเรากำลังเตรียมงานกฐินกันอยู่นะคะ ตรงนี้ก็คือเรียกว่าตุงนะคะ นี่ค่ะ ตุงภาคอีสานเขาเรียกว่าตุง ภาคอีสานเขาเรียกว่าตุงนะคะทุกคน นี่เห็นไหม อันนี้คือหางหงส์เสร็จแล้ว เมื่อกี้ยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จแล้ว หางของหงส์ ตอนนี้คือเสร็จแล้วจ้า โอ้โห หางหงส์สวยมาก ทำยังไงเนาะ หางหงส์จะไม่โดนแดด หางของหงส์สวยมากเลย ดอกกล้วยไม้นะคะทุกคน เป็นดอกไม้สดทุกจุดเลยนะ เป็นไงล่ะ นี่ดอกไม้สด ได้มาจากคน มาร่วมทำบุญนะคะ นี่ดอกไม้นี่ เพื่อความสวยงามนะคะ ตุงอย่างเงี้ยก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ คุณยายอะไรอย่างเงี้ย คุณยายที่ ว่างงาน
ไปข้างใน
คุณยายที่ว่างงานเขาก็จะทำตุงนะคะทำตุงมาแขวนอยู่วัดกันนี่ คุณยายเฒ่าทั้งหลายเนี่ย
เอาเธอจะเย็บใส่อะไรมันจะไม่ล้างกันเหรอ
อันนี้คือเราไม่ได้ซื้อนะคะ นี่เป็นงานของ ชาวบ้าน
เออ
เป็นงานของชาวบ้านนะเนี่ย นี่เป็นฝีมือของคุณยาย
มันมืดนะ
คุณยายที่บ้านก็ทำมานะคะ
มันมืดนะคะ
แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่าตุง
ประดับไฟ โปรโมทวัดก่อน
ตุงเนี่ย ตุงเนี่ย ถ้าใครรู้จักว่าตุงอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็คือ
เขาเรียกว่าพุง
ตุงอยู่ภาคอีสานใช่ไหม
นี่เขียนบ่ล่ะ
ตุงเนี่ย เขาทำอยู่ภาคอีสานนะคะ นี่คือภูมิปัญญาของท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น คนแก่ นี่คนแก่ทำ
สวยไหม
เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือฝีมือของ
เกี่ยวสิตัว เกี่ยวสิของ
คุณยาย คุณยายทั้งหลาย ของหมู่บ้านหลาย ๆ หมู่บ้านในอำเภอของเราเขาเอามา ร่วมทำบุญนะคะนี่ วันนี้เป็นงานกฐินนะจ๊ะ
ปานสวรรค์เนาะ
นี่ เราเตรียมงานกฐิน
อะไรครับ
ข้างในถ่ายยัง
นี่เห็นไหม เป็นยังไงล่ะ
นี่ดู
นี่เราก็เตรียมเพื่อที่จะรองรับแขกด้วย
นี่นะ พระพรหมธรรมริโรก
รองรับ แขกเข้ามา เพื่อให้เป็นหน้าเป็นตาของวัด
ครับ
ดูเทวดาข้างวัดดีคะเห็นไหม นี่ อันนี้ก็เป็นงานฝีมือนะคะนี่การเป็นการ
เที่ยว ตรงนี้มันเห็นเลยมากเลยนี่
อะไรนะ
มันเห็นหลาย
ที่เขาว่าตั
เรียกว่าซีบ่ล่ะ
ดฟองน้ำใช่ไหมตัดฟองน้ำ
นี่เลย
โฟม
ตัดโฟมแล้วก็มาตกแต่งเอานี่ไงดูสิเพื่อนๆดูใกล้ๆนี่สวยไหม
เออ
เป็นการประดับตกแต่งของที่วัดเองนะคะเพื่อนๆดูสิคะ
นี่ฝีมือของชาวบ้าน
สวยมากเลย ของอันนี้ของ พระอาจารย์ปิ๊กและพระคร
นี่
ู
ฝีมือของ พระอาจารย์นะคะ นี่ พระอาจารย์เป็นคนทำ
ค่ะ
นี่พระอาจารย์
เข้าไปข้างในเลยค่ะเพื่อนๆเข้าไปข้างในศาลาสิคะ
ไปดูข้างในได้เลย
ข้างในนี่ก็คือแบบทำเองทั้งหมดเลย
ซ้อย้อยซ้อแย้งแหม่ซ้อดิซ้อเปิด
น้องจันรู้ยังว่าที่หลวงพี่ทำตรงนี้แหละเพื่ออะไร นี่แหละเพื่อรอนี่แหละ นานเลยใช่ไหม
ดูสิ
เอา
เป็นยัง เป็นยัง เป็นยังไงล่ะ นี่พระอาจารย์นะคะ เป็นคน
นู่น
ทำนะคะ นี่พระอาจารย์
ตรงพระประธาน พระอาจารย์ส่องไปดูหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ
คุณธนดลขอบคุณมากนะคะที่แนะนำนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณธนดล คุณธนดลนี่คือสายบุญจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำนะคะ
อันนี้ก็คือการร่วมจิตร่วมใจของชาวบ้านนะคะ
ดูคนมาร่วม ทำ อันนี้ก็คือกำลังทำกำลังจัดแต่งดอกไม้
วัดศรีสว่าง
นี่
เจดี
อืม
เจดีเขามาดูแล้วเขาเอาไปทำเขาขออนุญาตอาจารย์อยู่
อืม
ดูสิคะดอกไม้ อันนี้เราจัดเพื่อถวายเป็น
อืม
โอ้
อืม
ย
<laughs>
โอ้ยพระอาจารย์กัน
เจดี
เออ
เปรียบเทียบใส่เจ้าของแล้ว อ๋อ
เจดี แปลว่าอะไร
แปลว่าแบบนั้นล่ะค่ะ นี่ค่ะกองหมอนขิด อันนี้ก็คือทำไว้ให้เพื่อนๆให้ญาติ
อันนี้เป็น
คนที่มาทำร่วมบุญกฐินเราก็จะมีของชำร่วยเป็นหมอนขิดให้ อันนี้ก็คือทำเพื่อ ตอบแทนน้ำใจนะคะ แบบไม่ได้คิดอะไร อันนี้ก็คือ เป็นวัดเล็กๆค่ะ วัดเล็กๆ
เออ
วัดกลางธรรมนิมิตนี่ สร้างโดยหลวงพ่อพระพรหมธรรมดิลกนะคะเพื่อนๆ
ไปไหน
พระพรหมนี่ท่านจะมา
ไปไหน
ร่วมงานที่วัด
ไม่ แก้วอยู่ไหน
วัดนี้
เอ้ากลับไปเอาแก้วเหรอ อ๋อเออ
วัดนี้ จะมีศาลาและก็โบสถ์ แล้วก็กุฏิแค่นั้นนะคะเพื่อนๆจะไม่มีสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น แล้ว ทุกที่ในวัดเนี่ยจะ หลวงพ่อพระพรหมธรรมดิลกจะปลูกต้นไม้ไว้เป็นหลักเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้จะเขียวธรรมชาติมาก แต่ว่าตอนนี้มันดึก พี่จันก็เลยไม่ได้พาไปชมต้นไม้
เดี๋ยวหมาสิกัดเด้พาไปชมต้นไม้
เออ
<laughs>
ปลูกไว้ประมาณ20เป็น10-20ไร่เลยนะคะเพื่อนๆต้นไม้ที่พระพรหมท่านปลูกไว้
อันนี้คุณธนดลนี่คืออันนี้คือเป็นประเพณีของภาคอีสานนะคะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้คิดอะไรเราก็
นี่กฐินของภาคอีสานก็จะประมาณนี้แหละ
สวดมนต์ไหว้พระทุกวัน อันนี้มันเป็นไทยบ้านทำนะคะคุณธนดล
เออหมู่บ้านหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านเล็กๆค่ะ เป็นคุณตาคุณยายช่วยกันทำนะคะ คุณตาคุณยายก็จะมาวัด พี่จันก็จะชอบมาวัด อันนี้ก็คือคุณยายช่วยกันทำขึ้นมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณธนดลขอบคุณนะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านคือมันมีมาตั้งแต่สมัย
อืม
ปู่ย่าตายายเขาก็เลยอยากทำประมาณนี้อะค่ะ นี่อันนี้คือฝีมือของทุกคนเลยนะทุกคนในหมู่บ้าน
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันทำ
ใช่ชาวบ้านนี้
ไม่ได้ซื้อนะคะ
เขาอะร่วมจิตร่วมใจอยากให้วัดแบบ มันสวยงามอะค่ะ อืม เราไม่ได้ เราไม่ได้ยึดติดวัตถุนะครับ วัตถุที่เนี่ย ตรงเนี้ยก็คือเป็น สิ่งที่ชาวบ้านร่วมจิตร่วมใจเป็นแรงศรัทธาของชาวบ้านที่อยากทำให้วัดนี้มีหน้ามีตา เวลา มางานกฐินก็เป็นงานงานหนึ่ง ในหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งเขาก็อยากให้แบบ เออ อยากเอาตุงมาร่วม อยากเอาผลไม้ อยากเอากล้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามานะคะ เพราะว่าแถวบ้านเราปลูกกล้วย ปลูกต้นไม้เยอะแยะ นี่อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือชาวบ้านปลูกเองนะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อย่างเช่นมะเขือยาวไอ้มะเขือม่วงเงี้ย คือชาวบ้านปลูกเองนะคะ ไม่ได้ซื้อ อย่างตะกร้าอย่างอะไรไซอย่างเงี้ยเขาก็สานกันเอง ไม่ได้ซื้อเลย อย่างตรงก็คือเป็นอะไรนะ เป็นของหมู่บ้านเขาทำมา คือทุกอย่างไม่ได้ซื้อค่ะ ทุกอย่างคือ เป็นร่วมจิต ร่วมใจทำขึ้นมา เพื่อให้ วัดดูสวยงาม นี่จ้ะ ประมาณนี้ คุณธนดลอาจจะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคนเรามันก็คิดต่างกันได้เนาะ ไม่เป็นไร แต่อันนี้เขาก็ร่วมจิตร่วมใจเป็นการรวมพลัง รวม แรงศรัทธา แรงศรัทธาของหมู่บ้าน เป็นแรงศรัทธาของหมู่บ้านเอง กล้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ซื้อ คือเขาเอามาอย่างเงี้ย พอกฐินเสร็จก็เหมือน เราสามารถเอากลับบ้านได้นะกล้วย เพื่ออะไร เป็นการให้ทานอีก คนเอามาร่วมก็ได้บุญอีก นะทุกคน อย่างอันเนี้ยบางที วัดก็ไม่ได้เก็บไว้ วัดก็เอา ให้คนที่มาร่วม ทำบุญ เขาเอาไปตกแต่งประดับตกแต่งตามบ้านได้อีก คือทุกอย่างที่คนเอามาร่วมนี้เราสามารถให้ทานต่อๆกันได้แล้วก็ได้บุญจริงปะ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้น ส่วนดอกไม้ก็จะเป็นแรงศรัทธาของ ลูกศิษย์ลูกหา และทุกคนเขาร่วมแรงร่วมใจในการทำบุญจ้ะ นี่ วัดจะสวยได้ก็ต้อง ญาติโยมร่วมกัน ทำบุญ ทุกที่แหละ ถ้าไม่มีญาติโยมร่วมทำบุญ วัดก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ได้เหมือนกัน เพราะว่า เพราะว่าคน ก็ต้อง พึ่งพาทางวัด อยู่แล้ว พึ่งพาคือไม่ใช่พึ่งพาแบบ คือคนเราอ่ะก็ต้องพึ่งพาด้วยแรงศรัทธา เหนื่อยมาอย่างเงี้ยบางคน คิดอะไรไม่ออกสวดมนต์ไหว้พระ พึ่งระลึกถึง คุณพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยจริงปะเออ นั่นคือแรงศรัทธาของ คนและคนที่เขานับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็ แรงศรัทธาของคนน่ะเขาก็อยาก อันนี้คือประเพณีของทางอีสานนะครับ ที่เขามาร่วมทำบุญเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการให้ทานต่อๆไป บุญกฐินนี้คือ1ปีมี1ครั้ง ซึ่งเป็นพิธีสำคัญมากในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าอะไร เป็นการเปลี่ยน ผ้าไตรจีวร เป็นการถวายผ้าไตรจีวรถวายบาตรถวายอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เออเพราะ1ปี 1ปีมีครั้งเดียว คนอีสานก็เลยคิดว่าประเพณีนี้ การทำบุญกฐิน เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ ในรอบ1ปี ของแต่ละปี เขาก็เลยมีแรงศรัทธา ที่ จะนำ พวกตุง ไม่ว่าจะเป็นตุงผลไม้หรือ อะไรหลายๆอย่างเนี่ย มาร่วมทำบุญเพื่อที่ จะเป็นการให้ทานต่อๆไปและได้บุญต่อๆไปประมาณนี้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ เขานำมา การที่ทำให้ประดับตกแต่งสวยก็เหมือนกับประมาณว่าหนึ่ง ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันแรงใช่ไหมคะ คนเราอ่ะเขาก็อยากให้มาประดับตกแต่งเพื่อหนึ่งการถ่ายรูปการเช็คอิน เพื่อให้วัด มีคนรู้จักต่อๆกันไปเหมือนที่เรารู้จักวัดต่างๆคนก็เช็คอินคนมา location ตรงนี้โอ้โห เออถ่ายสวยนะ เออรอบต่อมา เวลาเราทำบุญอะไรอ่ะมันก็จะน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เรา ทุกคนอ่ะมีจิตศรัทธาอยู่แล้วแหละ พระพุทธศาสนาเขาก็สอนอยู่แล้วอะลดละเลิกลดละเลิกเหล้าละอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็รู้มันก็แล้วแต่นิสัยของคนเนาะ บางคนเรามันก็คิดต่างกันแต่ เราก็ต้องฝึก ทำบุญ อันนี้หนูก็ไลฟ์แทนแม่นะ หนูก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอก หนูก็ได้การปลูกฝังหนึ่ง การทำบุญ เพราะว่าแม่เป็นคนชอบทำบุญ หนูก็ทำบุญมาโดยตลอด หนูก็คิดว่านี่การทำแบบเนี้ย มันทำให้เรามีจิต ที่แบบจิตใจสงบมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น หนูไม่ได้ยึดเหนี่ยวอะไร เอ้ย ไม่ได้ติดอะไร วัตถุอะไร ใครจะมีก็มีไป หนูไม่ได้สนใจ แต่การที่เรามาทำอย่างนี้คือเป็นแรงศรัทธาจากทุกๆคนที่เขาร่วมกันทำบุญ ดอกไม้ไม่ได้ซื้อแค่คนเดียวนะคะ ดอกไม้เนี่ย ซื้อกันเป็นร้อยๆคน กว่าจะได้ดอกไม้มาเนี่ย ก็คือเป็นการร่วมบุญ ร่วมบุญทำ ร่วมพลัง พลังบุญ ร่วม ทุกอย่าง ไม่ได้ซื้อคนเดียว เป็นแรงศรัทธาจากหลายๆคน เพื่อจะได้ดอกไม้แต่ละจุด นี่ นี่ เห็นไหม เพื่อจะได้ดอกไม้แต่ละจุดนี่ ไม่ใช่ซื้อคนเดียวนะฮะ ไม่ได้ทำบุญแค่คนเดียว ดอกไม้เนี่ย เป็นการทำบุญเป็นร้อยๆคนอะ เนี่ย เป็นร้อยๆคน ค่อยจะได้ดอกไม้ เพราะเราใช้แรงศรัทธานะคะ ในการทำในสิ่งนี้ เราไม่ได้ใช้แบบต้องเอาบุญคนเดียวนะ นี่เป็นการที่เราให้สะพานบุญกับคนที่เขาอยากร่วมทำบุญ ดอกไม้เราไม่ได้ซื้อคนเดียว ทุกอย่างเราไม่ได้ทำคนเดียว หมอนอย่างเงี้ย เป็นการที่คนที่เขาทำมีหมอนอย่างเงี้ย เขาก็มาร่วม หมอนก็ไม่ได้เอามาคนเดียว หมอนก็คือเป็นชาวบ้านอะ ชาวบ้านเขามา ประมาณนี้นะทุกคน อย่างดอกไม้อย่างเงี้ยเราก็ประดับตกแต่งเพื่อให้มันสวยงาม เวลาทำพิธีอย่างนี้ หลวงพ่อจะนั่งแถวนี้ใช่ไหม เนี่ย ทุกอย่างมันก็ต้องใช้แรงศรัทธาในการหมดนั่นแหละ เนาะ คุณธนดลขอบคุณมากนะคะ ที่มาแนะนำ
เอาน้ำโค้กกับมันนั้นมาให้พี่กินก็พอ
อืม
ล้มหลด
อืม
อ่านไม่เห็นไปเลย
ทางวัดสอนเพื่อลดละเลิกไหมครับ
ฮะ อะไรนะ
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดลงบ่เป็น
ออก
ทางวัดสอนลดละเลิกไหมคะพี่ลี่ก็เลยอธิบายไปแล้ว ออกไปแล้ว
ยิ้ม เอาลูก กดออกให้หน่อย อย่าไปถ่ายใส่กับข้าว อย่าไปถ่ายใส่กับ
กินเลยลูกกินเลย